อ่ะ โอเคสวัสดีนิวเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตว่าคุณเปลี่ยนชื่อและนามสกุลด้วยเลย ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ เอ๊ะแต่
อ๋อเปลี่ยนนานอย่างเนี้ย
เออถ้าหลัง เรียนจบนะจบมหาวิทยาลัยอ่ะ
อ๋อตอนไปเชียงรายนี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วใช่ไหม
ใช่เปลี่ยนแล้วครับ
อืม แล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นมีใครแวบๆเดินไปเดินมานี่คือใคร แนะนำหน่อย
เด็กน้อยครับเด็กน้อย
อืม อ่าเสียงมาเลย โอเคชื่ออะไร
ชื่อน้องไนซ์ นัชริยาสกุลเลี้ยว
อายุ อายุ
4 ขวบจะ4 ขวบแล้วครับ
น้องสาว สาวใช่ไหม เห็นแวบๆสาวสาว
สาวครับสาวสาว
โอเคโอเค
สาวสาวตอนนี้ใช่ไหม
<laughs> ตอนนี้ยังสาวอยู่อ่า
จะเลี้ยงให้เป็นทอมไม่ยอมเป็นเนี่ยบ้าเจ้าหญิง
อ๋อ เป็นปกติเป็นปกติโอ้ยลูกลูกไอ้เป็ดนี่แม่งมีตัวเลือกเยอะเลย คือตอนนี้อยู่ไทยใช่ไหมทำงานอะไรอยู่ที่นั่นนะ
อยู่อุทัยเป็นพนักงานราชการครับอบจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี
อืมเป็นข้าราชการไหมหรือเดี๋ยวนี้เขารับแต่พนักงาน
ไม่เขารับแหละแต่สอบไม่ติด
<laughs> ตอบได้ตรงสมเป็นนิวโอเค <laughs> เออ
ฝ่ายสำรวจและออกแบบหลักๆตอนนี้เป็นออกแบบถนนนะ ไอ้ที่มันมีเสาไฟต้องตั้งกลางถนนอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นอ่ะแต่น่าจะเป็นอบต
อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืมได้ข่าวว่าที่บ้านคุณมีวิกฤต โควิด ใครเป็นอะไร ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็ คุณภรรยาครับ ติดโควิดครับโควิดเข้ามากลางบ้านเลยครับ มันมาจากลูกน้องทำไก่ครับลูกน้องก็ติดมาจากลูกชาย
อืม
ที่เป็นคัตเตอร์จากในตลาดเกษตรตลาดอุทัยอะนะก็เลยเข้ามา
อืม
ลงเชือดของเราเนี่ยแหละ ก็โดนไป
น้ำใช่ไหมติดโควิดอืม
ใช่แล
แล้วต้อนนี้รักษาตัวที่ไหนอ่ะ
ว ตอนนี้ไปโรงพยาบาลสนามครบ14 วันแล้วกลับมากักตัวที่บ้านต่ออีก14 วันครับมาได้3 วันแล้ว
อืม อืมอยู่บ้าน3 วันอืมต้องถึงกับใช้ถังใช้อะไรอย่างงี้บ้างไหม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ลงปอดก็น่าจะเจอเร็วนะ
อืม
ดีที่คนอื่นไม่ติดด้วย เพราะว่าก็เสี่ยงสูงหมดทั้งบ้านนะครับ
อืม เสี่ยงสูงคือหมายถึงเจอทุกคนเจอตาลุงคนนี้ทุกคน ว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่เจอคุณน้ำสิครับ
อ๋อ
คุณน้ำอะเป็นเสี่ยงสูงมาก่อน
อือฮึ
คุณน้ำเป็นเสี่ยงสูงมาก่อนเพราะว่ารับไก่ต่อจากคนเชือด
อืม
แม่น้าอันนี้คือทำไก่นะผมลูกนี่คือสัมผัสด้วยกันอยู่บ้านด้วยกันนี่คือเสี่ยงสูงหลัก
อืม อืม อืม
ๆตอนแรกก็เสี่ยงสูงแต่พอคุณน้ำเป็นก็เสี่ยงสูงทันทีเลยคนเชือดพอ
แล้ว
พอคนเชื่อเป็นปุ๊บเขาก็มาปิดโรงงานเลย
คนเชือดเป็นปุ๊บ เขาก็มา เช็คถึงบ้านเลยครับ
โอ้เชิงลุกเชิงลุก อืม
จะต้องลุกแล้วล่ะเพราะต้องลุกมาถึงบ้านแล้ว
อืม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  อุทัยนี่เงียบเลยว่ะเงียบเหงาเลยว่ะธรรมดาเมืองก็เงียบอยู่แล้วนี่หนักกว่าเดิมเลยปะเนี่ย
เออก็คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ถามผมผมก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านก็เลยไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่ามันเงียบจริงเปล่า
อืม อืมอืมแล้วช่วงออกไม่ได้นี่ทำไงวะเรื่องกับข้าวพวกเนี้ยอะไรยังไง
ยังมี หลานมีป้าที่ถือว่าเป็นเสี่ยงต่ำ ก็
อือฮึอยู่อีกบ้านหนึ่ง
ไม่เสี่ยงก็ยังออกได้อะเพราะว่าคนที่เสี่ยงเสี่ยงน้อย เพราะผมไม่เป็น
อืม
ก็มีคนออกได้บ้างสองคน
อืม อืม เสี่ยงสูงของนิวเนี่ยก็คือโดนแยงจมูกถูกไหม
ใช่ต้องไปสวอป
โอ้ อืมเฮ้ยมันเจ็บปะวะ เขาว่าเจ็บ
รอบรอบแรกก็ไม่เจ็บละแต่รอบสองก็หน่อยแต่จามอ่ะ
เออ อืมอืมอืม
ก็มีคนเจ็บอยู่ครับคอคุณไนท์ก็ต้องไปสวอปด้วยดิ้นดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ร้องอยู่
ไนท์4 ขวบเนี่ยนะต้องไปสวอปด้วย
ใช
ครั้ง่และ
สองครั้งนั่นแหละทั้งสองครั้งครับต้องไปสวอปด้วย
โอ้ยตายตายตายอืมอืม
ทรมานเด็กว่ะ
อืม เฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยพูดถึงโรงไก่เนี่ยทำให้ ทาง กูนึกได้ว่าเฮ้ยมึงเมื่อหลายปีก่อนมึงเคยโดนเรื่อง ไข้หวัดนกลงที่บ้านด้วยทีหนึ่งใช่ไหม ที่แบบตอนนั้นมึงเครียดไปอยู่พักหนึ่งใจใหญ่เลยอะพักหนึ่งเลยอะ
46
ใช่แม่เขา
ปี 46แล้วครับแม่อืม
เขาจำแม่
46ค่ะ
อืม
แม่จะตอบแทนแล้วเนี่ย ถามได้อันนี้ผู้ประสบภัยตัวจริงถามได้เลยเดี๋ยวแม่ตอบอยู่ข้างๆกันนี้
<laughs> วิกฤตวันนั้นกับวันนี้เนี่ยอันไหนหนักกว่ากัน
อันนี้หนักกว่า
อันนู้นหนักกว่าเยอะอันนี้
อันนี้เรากระทบ
นะตอบมีคนตอบแทนแล้วฟังเลยนะ
อีโม่หมดตัวเลย46อ่ะ
อันนู้นมันลงทุนไก่ด้วยไอ้รอบนี้มันแค่ขาดรายได้ไง อันนู้นมัน
อืม
เลี้ยงด้วย เชือดด้วยมันไปจมตรงเลี้ยงด้วยครับรอบที่แล้ว
แล้วทุกวันนี้โรงไก่นี่ทำยังไงเป็นระบบไหน
ลงไก่ตอนนี้ก็คือรับออเดอร์สั่งไก่แล้วก็มาเชือดครับสั่งซื้อนะสั่งซื้อ
ทำน้อยทำน้อยลง
แต่ทำน้อยลงเยอะแล้วนะ
เชือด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  สัก50%ได้ไหม ของจากปีนู้นอ่ะจนปัจจุบันเนี้ยเนี่ย
โอ้โห
ลดลงมาสัก50%
ลดมาประมาณ80%มากกว่า
อ๋อ
โอ้เชื่อเป็นหลักพัน
อ๋อ
600
700เลยเหลือร้อยเดียว
เออ 700 เหลือร้อยเดียว
ร้อยกว่า อืม
อืมอยากจะถามวิธีการ บำบัดจิตใจตามสไตล์นิวนะ ว่าแบบ นิวผ่าน วิกฤตครั้งใหญ่ๆอย่างนี้มาเนี่ยทั้งเรื่องเศรษฐกิจและเรื่องจิตใจเนี่ยมีวิธีไหนในการแบบจัดการกับตัวเองบ้าง
รอบนี้มันเหมือนอะไรมาประดุดมากกว่าว่ะ ไม่คิดว่าเป็นวิกฤตขนาดนั้นนะ
อืม
เพราะว่ามันค่อยๆดาวมานานแล้ว กำลังมองหาหนทางอื่นอยู่เหมือนกัน
เออไอ้ก่อนหน้านี้ก็ไปเยี่ยมมึงมาเนี่ย สะสมรองเท้าอะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ย
เลิกไปแล้วแหละได้มาแล้ว
ช่วงเนี้ย
ช่วงนี้ก็เลิกนานแล้ว
อืมอืมอืม ขาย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 บ้างออกบ้างไปบ้างยัง
ช่วงหลังขายยากเลยไม่ได้ขายครับก็มีใส่อยู่เท่านั้นวนใส่
อืมก็ใช้เท่าที่ใช้มีเท่ามีที่
หลังจาก Facebook มันยากอ่ะมันขายยากหลังจาก Facebook มันตั้งเงื่อนไขอะไรเยอะก็เลยไม่ได้ขาย
อ๋อเหรออ๋อเหรอ อ่าแล้วทำอะไรเป็นงานหลักในช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปทำงานด้วยนี่
เลี้ยงลูกอยู่แล้ว
เลี้ยงลูก เลี้ยงลูก เอ้ยลูกลูกเข้าโรงเรียนยัง
เข้าแล้วครับ
อ๋อก็ต้องคุมเด็กสอนออนไลน์ด้วยใช่ไหมใช่ไหม
ยังเตรียมอนุบาลอยู่เลยอะ มันก็เลยไม่
อ่ะ
มีเรื่องอะไรขนาดนั้นก็ให้ส่งการบ้านนะแต่ว่ามันก็วาดเขียนขีดเส้นอะไรประมาณนี้ระบายสี
control ได้ง่าย
ตอนนี้ก็ยังง่ายนะต่อไปก็ยังคิดหนักเหมือนกันว่ะ
ๆ <laughs> ตีลูกมั้งไหมเนี่ย
ไม่ได้ตีเลยนะฟัดอย่างเดียว
ซัด ซัดจริง
ฟัดฟัดฟัด
ฟัดฟัด
อ๋อฟัดฟัดฟัด
ดูคนอื่นไม่กล้าฟัดไงไม่กล้าจับกูรุนแรงไงนะรุนแรงกับ
ฟัด
เออ
ลูกมือ เจ็บเจ็บอย่างเดียวครับ
โอ้โหเป็นสายโอลูกเหรอเนี่ยเออโอ้ <laughs> โอเค
ก็คิดถึงทุกคนนะครับมีโอกาสเราคงได้เจอกัน